สวัสดีค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเมื่อนี้นะคะวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม หกหก แอดมินได้เดินทางมาที่ศาล แม่ฮันนี่ศรีอีสานอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าหลังจากที่เมื่อวานมื้อนั้นไปนะคะท่านผู้ชมเนาะแม่ฮันนี่มาเข้าฝันอีกแล้ว บอกว่าให้มาหาอีกเทื่อหนึ่งมาหาเฮ็ดหยังแอดมินก็ยังบ่ทราบนะคะท่านผู้ชมได้ติดตามมากับแม่บัวเดี๋ยวแอดมินนะคะจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะไป ไปสอบถามน้ำแม่บัวเนาะว่าเป็นหยังแม่ฮันนี่คือไหมานะคะท่านผู้ชมเนาะรอบนี้ที่มานะคะแม่บัวก็เฮ็ดขันหมากเบนนะคะมาไหว้แม่ฮันนี่นำนะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวสิเป็นจังใดนะคะเข้าไปติดตาม
สำหรับท่านใดที่สนใจจะเช่าพระนางพญาเป็นพระสร้างความเด่นด้าน เมตตากรุณาและเป็นสวัสดิมงคล เน้นทางอิทธิฤทธิ์แกร่งกล้าคงกระพันชาตรี มิหวั่นเกรงคมศัตราวุธ แคล้วคลาดชนะศัตรู มีบารมี ผู้คนเกรงใจ สนใจทักแชทแอดไลน์ ได้เลยนะคะ
ครับผมท่านผู้ชมมาเบิ่งกันดีครับ กำลังถวาย ท่านนะครับท่านผู้ชมเนาะ ท่านดอกไม้เทียนแม่ฮันนี่ครับ แต่เสียงรถไก่แทรกซ้อนเข้ามากับขอโทษขออภัย เอฟ ซี ได้หลายครับที่เนาะ เดี๋ยวบอยเอาไปต้องนี่สิเบิ่ง สวัสดีครับพี่สวัสดีครับครับโอ้เป็นยังไงเนาะครับ เลขตัวไหนมาแล้วครับก่อนนี้ครับเป็นไหนตัวไหนครับ สองหกเนาะ สองหกกับหนึ่งสี่
น้ำแดงบ่ เดี๋ยวเด้อ อ่ะถูก
สมมุติได้ไหม
ถูกถูกถูก
ถูกกันบอกแบบสมมติมา
อันนี้น้ำแดง
เอา
กับน้ำเปล่า
บอกไม่เตรียมสมมติว่าเตรียมมัน
อ่ะ แล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะมือที่แอดมินพาแม่บัวมาไหว้คือวันที่ยี่สิบสี่ คืนวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยแม่ฮันนี่ไปหาไปหาเลยนะคะท่านผู้ชมไปหาอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่าหลังจากที่ฟังแม่บัวเว้าได้ถามแม่บัวคร่าวๆนะคะท่านผู้ชมแม่บัวบอกว่า
ตัวเก่า
แม่ฮันนี่มาให้
ตัวเก่านี้
โชคลาภค่ะท่านผู้ชม มาให้ตัวเลขมาให้ตัวเลขอีกหรือว่ามาย้ำอีกนี่แหละนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าบ่ให้บอกให้เขียนใส่สมุดให้กับท่านผู้ชม เอฟ ซีทุกท่าน
เขียนแล้วบ่ครับเขียนแล้วแล้ว
ตอนนี้แม่บัวเขียนแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดมินนะคะสิพาท่านผู้ชมทุกท่านไปเบิ่งนะคะว่า แม่ฮันนี่มาบอกโตอีหยังนะคะท่านผู้ชมเนาะมาบอกเลขตัวใดไปกันค่ะท่านผู้ชม
ก็แม่บัวเขียนเป็นแนวนี้
นะครับเด้อ
ศูนย์หยังแม่บัว
แม่บัวบอกว่าได้ถามว่าได้ต้องเบิ่งเอา
ถามบ่ได้ครับ
เพิ่นบ่บอก
เก้าบ่
ประสาทมันบ่
บริษัทเอาไหมครับท่านผู้ชมเอาไหม
บ่ชัดนะคะ เดี๋ยว
บ่ชัดบ่ชัดนะครับเด้อ
ให้แม่บัวเขียนให้เบิ่งใหม่นะคะท่านผู้ชม
เขียนเขียนใหม่ครับโอ้
เขียนใส่ทั้งข้างล่างก็ได้ข้างล่างนั่นล่ะ
แม่ฮันนี่นะคะ บอกว่าบ่ให้บอกแต่ว่าให้เขียนนะคะท่านผู้ชม ให้เขียนให้กับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านได้เบิ่งได้เห็นได้รับชมกันนะคะ
มาแล้วครับมาแล้ว
นี่ครับ
ศูนย์ห้าเก้า
โอ้บ ก็ยังเป็นตัวเก่าอยู่นะครับท่านผู้ชมเลขเพิ่น
กับแปดหนึ่ง แสดงว่าคืนวันที่สิบสี่ที่แม่ฮันนี่ไปหาแม่บัวหอนเฮือนนี่ ไปย่ำไปย่ำนะคะท่านผู้ชมเนาะ
นี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ แปดหนึ่ง แปดหนึ่งกับศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้านะคะ กับแปดหนึ่งนะคะท่านผู้ชม พิจารณากันเบิ่งแม่ฮันนี่ศรีอีสานนำไปหาแม่บัวหอนเฮือนเขาในความฝัน
ครับผม
ย้ำโตเลขให้นะคะ
แม่น
ศูนย์ห้าเก้ากับแปดหนึ่ง
ตามที่แม่บัวเพิ่นเขียนบ่เป็นในแนวนี้ครับเลขเก่าแนวนี้ท่านผู้ชม
ก็คือแม่บัวนะคะเมื่อไหวแม่ฮันนี่มือนั้นเป็นวันที่ยี่สิบสี่
ห้าเก้าแปด
ยี่สิบสี่คืนวันที่ยี่สิบสี่นี่แม่ฮันนี่นำไปหอนเฮือนไปเข้าฝันเลยนะคะ บอกว่าให้มาหาแม่อีกนะคะท่านผู้ชมเนาะให้เดินทางมาอีกแม่บัวก็เลยได้เดินทางมาแล้วก็เฮ็ดขันหมักเบนนะคะมาไหว้แม่ฮันนี่นำนะคะท่านผู้ชมเนาะ ศูนย์ห้าเก้ากับแปดหนึ่งลองพิจารณากันดูนะคะตัวเลขสื่อสารจากแม่ฮันนี่ศรีอีสานประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหกนะคะท่านผู้ชมพิจารณากันเบิ่ง
ห้าเก้าแปดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเนาะ ข้างบนคล้ายๆผมเขียนมาเป็นศูนย์เก้าห้า แปดหนึ่งนะครับ ตัวขาวมันบ่ค่อยชัดเจนก็เลยเขียนให้เป็นศูนย์ห้าเก้าแปดหนึ่ง แม่บัวบอกว่าแม่ฮันนี่บ่ได้ให้
สวัสดีค่ะแม่บัว
ครับสวัสดีครับแม่บัวสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ค่ะ
เป็นหยังแม่บัวคือจังได้เดินทางมาที่ศาลแม่ฮันนี่อีกครั้งหนึ่ง
วันที่ยี่สิบสี่น่ะเนาะลงมาหาเพิ่น มาไหว้เพิ่น เพิ่นก็ไหว้แล้วก็พอดีกลับเมือยามมื้อแลง เพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นขี่รถเมือนำว่าซั้น ตกกลางคืนมาฝันว่าเพิ่นขี่รถเมือนำ เพิ่นว่า
ขี่รถมานำเลย
แม่นขี่รถเมือนำ เพิ่นก็ไปร้องรำทำเพลงให้ฟัง ร้องรำทำเพลงให้ฟังก็ตบมือกันไปนำ ตบไปนำ เพิ่นว่า ก่อนสิแกล้งมันก็บ่โดน ฝันบ่โดนดอก เพราะว่าหลานก็นั่นเนาะ หลานก็ซูนก็เลยว่า เออ ไปก็ไปว่าซั้น ก็เลยมามื้อนี้ล่ะ
โอ้เพิ่นบอกให้แม่บัวมาที่ศาลอีกครั้งหนึ่งบอก
แม่น มาอีกศาลครั้งหนึ่ง แม่บัวก็เลยมามื้อนี้ก็เลยมาไหว้เพิ่น
ถ้าตัวเลขที่แม่บัวเขียนให้แม่บัวฮู้จักตั้งแต่มื้อนั้นแล้ว
จักแต่มื้อนั้นแล้วแต่ว่า
เพิ่นบอกบ่
เพิ่นบอก
เพิ่นบอกหรือเพิ่นเขียนให้
เพิ่นบอก
เพิ่นบอกมาเลย
แม่น แม่บัวก็เลยมา
กับเพิ่นก็กำชับนำว่าห้าม
แม่น
ห้ามบอกคนอื่น
ห้ามบอกคนอื่นให้เขียนเอา
เขียนได้อยู่
เขียนได้ แต่ว่า เอ้อ แต่แม่ แม่บัวว่า เขียนหนังสือตัวนี้เขียนบ่เป็นเดะ
บ่บ่เคยเขียนแม่นบ่
บ่บ่เคยเขียนจักเทื่อ
เลขไทยนี่
เลขไทยจักมันเป็นแบบใด
อืม
ก็บ่รู้หั้นนะ
อ่ะนี่ก็ถามให้พอเป็นสังเกตเนาะครับท่านผู้ชมเนาะตามจริงอยู่กันมาพอเที่ยงก็บ่เคยเห็นแม่บัวเขียนตัวไทยอีหลีครับท่านผู้ชม
อืม เก็ตแต่เลขแอโรบิกบ่
เขียนแต่เลขอาราบิก แม่นแต่มื้อนี้ขึ้นไปที่ศาลปรากฏว่าเขียนให้เป็นเลขไทยเลยครับท่านผู้ชมเนาะ
มีมีเลขไทยแล้วก็แอโรบิกผสมกัน
เออผสมกัน
เออ มีมีเลขหนึ่งกับเลขเก้าเป็นเลขไทย
อืม
เอ้ยเลขศูนย์เลขศูนย์นี่บ่ฮู้ว่าแอโรบิกหรือไทยแต่ว่าเลขเก้านี่คือเลขไทยเลย
อ่าขอบคุณหลายๆครับแม่บัวขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะสำหรับตัวเลขนะคะ ที่แม่ฮันนี่ศรีอีสานมาสื่อสารกับแม่บัวในความฝัน คืนวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมหกหกก็คือศูนย์ห้าเก้ากับแปดหนึ่งลองพิจารณากันเบิ่งนะคะแอดมินก็ติดตามให้นะคะท่านผู้ชมก็เพื่อเป็นแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหกมักกะจัดคัดกะบ่ว่ากันมื้อนี้ก็ช่วงตกเย็นแล้วนะคะ ตกเย็นเนาะช่วงห้าโมงแล้วคนก็จะจะจางลงบ้างนะคะท่านผู้ชมเนาะคนจะจางเอ้ยคนเจือจางลงบ้างนะคะใครที่อยู่ในละแวกนี้ใกล้ๆหรือว่ามีจิตใจใส่ศรัทธานะคะ อยากจะมาไหว้แม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะ อยู่ในโตเมืองจังหวัดศรีสะเกษอำเภอเมืองนะคะท่านผู้ชมเนาะเดินทางมาได้นะคะท่านผู้ชมเนาะมาไหว้มาสื่อสารกับแม่ฮันนี่เอ้ยขออภัยค่ะ มาไหว้แม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะท่านผู้ชมเนาะ
สำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมไปติดตาม กดติดตามที่เพจเจ๊ตังคนภูไทยสมเด็จด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี มีโชคลาภในการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนะคะ